วิธีการที่จะเล่นกับตะขบนะครับ <coughs> เล่นได้ทั้งหมดแต่ เอาสิ่งที่ห้ามดีกว่า สิ่งที่ห้ามเล่นกับตะขบเด็ดขาดคือ 1อย่าตั้งการ์ดมวย ดู เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว นั่ง อย่าตั้งการ์ดมวย สอง ไอ้เดี๋ยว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  สอง อย่าวิ่ง นี่ฮะได้ฮะนั่ง นั่งก่อน นะฮะอย่าวิ่ง แค่เดินเมื่อกี้ได้แต่ถ้า นั่ง สาม สามเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่ง อย่าออกกำลังกาย มึงห้ามออกกำลังกายเลยนั่ง เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมดูไม่เอาไปนั่งนู่น ไปนั่งนู่นเดี๋ยวปกตินะ นั่งคอย จุ๊บก่อนจุ๊บ โอเค คอยห้ามออกกำลังกายยกตัวอย่าง ยึดพื้น เพราะคุณจะไม่ได้ยึด ซิทอัพ โอ๊ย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  โอ๊ยยังไม่ทันทำอะไรเลยเดี๋ยวมึงรอให้กูเสร็จก่อนดิ สี่ ห้ามไปจับของรักของหวงมัน ยกตัวอย่าง จะเล่นอย่างเดียว no no ไม่ มานี่มานั่งนี่ แล้วมีอะไรอีกอันนึงของรักของหวงเขาอะ ตะขบ หยุด มานั่งนี่ มานี่
โน่นลูกบอลแดง รักมาก ถึงขั้นต้องเก็บขึ้นหิ้ง
บอกเก่ง
เห็นไหมเชื่อยัง
ไม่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 นั่ง ก็ ห้าเอาสักห้าเฮ้ยโอ้โหหนังสือพ่อ ห้าก็ อย่าจับอะไรที่ตะขบตกใจ อย่างเช่น
ตะขบไม่สนไม้กวาด
เริ่มไม่ ร่วมมือไม่สน อันนี้พัง ใช่ อย่าเปิดประตู เพราะอะไรดู ไปแล้วไปโดยที่ไม่มีอะไรกั้น และกลับมาเองโดยที่ไม่มีอะไรกั้น 6อย่าถือถุงขยะและทำเสียง เพราะว่า มันจะเหมือนกับเปิดประตูครับ นี่คือสิ่งที่เขารอ
คืออันนี้บอกนิดนึงว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ถ้าจับถุงขยะนะจะวิ่งไปหน้าประตูทันที
เขาจะไปรอตรงนั้นทันที ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแล้วจะมีอะไรใหม่ๆที่ผมนึกออกก็จะมาอัปเดตให้ฟังแล้วกัน เนาะแค่นี้ก็อ่ะ
อย่าเปิดตู้เย็นค่ะ
เพราะว่า หมาจะหิว
เพราะว่ามันก็จะมาลองกิน
หมาจะหิว
มาจะหิว
เดี๋ยวทำให้ดูว่าทำไมอย่าเปิดตู้เย็นมาให้ไฟอ่ะให้ไฟ ครั้งนี้ด้วย โอเคหมอบนอนนอน นอน นอนลงไปสินอนลงไปก่อนนอนลงไป อย่างนี้โอเคนอนนี่คือนอนไม่อย่าดิไม่ คงได้จะให้ไฟนะ นั่งคอยให้ไฟได้นะ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไปฝึก ตัวเองนะ ผมจะไปเรียนการเป็นครูฝึกสุนัข ก็ เพื่ออะไรที่มันดีขึ้น นะฮะ อย่าเดินท่าควาย อ๋อไม่เป็นไรไม่อันนี้ไม่เป็นไร พอแค่นี้แหละ ก็ที่อยากจะบอกไม่มีอะไรมาก นี่ฮะทำไมถึงอย่าเปิดตู้เย็นก็นี่เลย อันนี้ก็เป็นคุกกี้ ขนมสุนัขที่ ทำขึ้นมาเองนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำขาย เป็น homemade อันนี้จะขายเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าอันนี้เป็นรส นม อันนี้น่าจะนม
รสนมค่ะ
อันนี้รสนมเพราะจะทำสองรสรสนมรสเนยถั่วแล้วก็รสอะไรนะ
รสไก่ค่ะ
รสนมรสเนยถั่วและรสไก่ รสไก่รสหรือรสตับอะไรเงี้ยฮะตับไก่นะ ก็ เอาไว้เป็นของรางวัลให้สุนัข แต่ว่าเดี๋ยวเราไปกำหนดชิ้นดูอีกทีว่ายังไงแพคเกจจิ้งเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยติดตามในเพจเรา ขายของอะ หาตังค์มั่ง อันนี้ตะขบชอบมาก มึงเคี้ยวเหมือนคนแก่ใช่ไหม อันนี้เป็นรูปแมว จะไปถ้ารูปแมวเนี่ยเห็นแล้วขัดลูกตาเลย อ้าวตะขบบ้วนทิ้งทำไมไม่อร่อยลูก
ไม่ได้บ้วน เขาทำให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็กิน
ตะขบไม่ได้โง่มานี่อีกอ่ะ
เออ นี่ใต้ท้องมันด้วย
อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะกิน
ใต้ท้องมันด้วย
เดี๋ยวสิ
อ้าวมันทับไปแล้วอ่ะ
โอ้ยมันเลียไปแล้ว นี่
เลียอะไรเลยยังอยู่นี่
ไหนอ่ะ
นี่
แค่นั้นน่ะนะ
นี่ชิ้นเบลเลอร์
ลุก ลุกขึ้น ลุก มาลุก ลุก ลุกสิ Get up ลุก ต้องใช้เสียงฮะไม่ใช้เสียงไม่ทำ อันนี้ทำมาจากนมแพะนะฮะ มึงเคี้ยวปะนะ ชิ้นใหญ่มากเลยนะ นมแพะกับแป้งเนาะส่วนผสมอย่างอื่นเราไม่บอก เป็นสูตรลับเฉพาะ มาตั้งแต่สมัย <coughs> เจ้าคุณปู่
กี่ปีแล้วคะ
3,000 กว่าปี
เจ้าคุณปู่อยู่3,000 กว่าปีแหละค่ะ
สมัยเจ้าคุณปู่เจ้าคุณทวดโคตรเง่าเลย
เขาเรียกว่าบรรพบุรุษ
ประเทศไทยสร้างมาถึง 3,000 ปียังบ้าเปล่าบรรพบุรุษเวียนไวกิ้งเหรอ ไวกิ้งดิถ้างั้น